เดียวโดโดเลย
ตัวเดียวโดดๆกลับเอากลับเอาแน่ล่ะกลับเอาครับ ให้มันรวยโลด
สาธุ
ให้มันดังโลดนะบ่เข้ามันดังเลย
ครับสาธุปู่
มันดังคักโลดแล้วก็บ่ต้องไปหาหลวงปู่ดอก ให้รู้ในใจ พ่อเขาว่ากันเด้อ
สาธุปู่ทันตาเนาะ
ได้ได้ปู่คำตา
ปู่คำตาคำตานะปู่
เออคำตา
คำตาสาธุสาธุ คุณผู้ชมสวัสดีทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่สนมมาเจอปู่คำตา
และ
ปู่คำตานะครับ มาจากอุดรมาจากอำเภอเพ็ญนะครับ ท่านบอกว่ามีเลขมาฝาก
มงคล
FC แฟนช่องขุมทรัพย์พญานาคเม็ดเดียวด้วยนะครับ ตัวเดียวสามตัวตัวเดียวนะครับ มาดูว่าตัวไหน ปู่คำตานะครับ มาดูว่าปู่คำตาจะให้ตัวไหนนะไปสนทนากับปู่คำตานะครับ ว่าท่านจะให้ตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับ ลองไปตามไปดูกับปู่คำตานะครับ
เจ้า
ปู่วันราชการครับ
เออ
วันนี้มาเจอปู่ทันตา
จะเริ่มพรเด้อลูกหลาน
ครับปู่วันนี้
มาสุรินทร์มื้อนี่
มาสุรินทร์ครับ
บอกแค่ห้านะครับรับวันนี้มาสุรินทร์
สุรินทร์มาเจอปู่แล้ว
นั่นแหละ
ปู่แม่นมาหลายงวดแล้ว
เดี๋ยววันนี้ไม่โทรมาถามหลวงปู่หรอก
อ๋อ
ที่ห้ากับรับวันนี้เนาะไม่โทรมาหาดอก
ทีมงานแล้วปู่แล้วลาววันนี้อะไรนะปู่
ไม่
มีเลขอะไรนะ
แปดก็
แปดบอกไปนะ
เรียนเอาเนาะ
ให้แปด
แปดตัวเดียวโลด
แปดตัวเดียว
เออแปดตัวเดียว
ปู่ทันตานะครับ
ปู่คำตา
คำตาอยู่อำเภอเพ็ญเนาะ
เออ
วันนี้ได้มาที่สุรินทร์นะครับ มายกโชฟ้ามาไกลมากปู่
เออมาไกลมาไกล
มาไกล เป็นยังไงบ้างปู่
มาจากน้ำโขงหมดแล้วเนาะ
มาไกลเลยเนาะ
เออข้ามฝั่งซ้ายมาพี่เนาะอยู่ฮอดสุรินทร์เนาะ
ครับ
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลานมีโชคมีชัยเด้อให้กินมาบกยกมาลงเงินเต็มกระเป๋าทุกผู้ทุกคนด้วยเทิน
แล้วงวดนี้ยังไม่ปล่อยปู่ยังไม่ได้
ยังมาให้บ่ให้ได้เล่าเว้ย
อ๋อ
เล่าออกมาเลี้ยงกินเร็วๆนี่
83
เออ83แล่นแปดลูก
โอ้แปดนะครับแปด
วิ่งแปดตัวเดียว
แปดตัวเดียว
แม่นจับใส่เอา
ดีไหมปู่มาที่สุรินทร์เป็นไงบ้างบรรยากาศ
อากาศเย็นก็
ครับ
ดีใจดีใจหลวงปู่ดีใจเนาะคนในห้ารับมานี่เนาะเนี่ยนั่นแหละ
ขุมทรัพย์พญานาคนี่ครับปู่
ฮะ
ทิศพันธ์ขุมทรัพย์พญานาคครับ
เอาขุมทรัพย์พญานาคบ่ได้เจอกันเนาะ
ครับ ครับผม
โอ้ขุมทรัพย์พญานาคก็เป็นซ่องเพิ่นเนาะ
ครับผม
ให้ฝาก FC ติดตามเพิ่นเด้อ FC ติดตามเพิ่นให้เพิ่นให้มีเงินเต็มกระเป๋านั่นล่ะให้ได้ทรัพย์เพื่อเพิ่นได้สร้างรักษาพุทธศาสนาเนาะ
ครับ
เอาหลวงปู่ขอ
มาจากครั้งแล้วปู่มาสุรินทร์มาจาก
ฮะ
มาจากรอบแล้วสุรินทร์เนี่ย
ยังไงก็เขาหน่อย
มาจากรอบแล้วมาหลายครั้ง
ครั้งแรก
ครั้งแรก
เมื่อยอแปลนนึง มาครั้งแรก
ครั้งแรก
บ่เคยมาสุรินทร์เด้อครั้งแรก แต่ว่าพอคู่เราไปสามเทื่อเราหาหลวงพ่อเนาะ
ตัวใหญ่หวยใหญ่หลวงปู่ให้ตัวใดนะหมดหลานลูกหลานเนี่ย
พ่อใหญ่บ่ซื้อ350ตัวเดียวเลยอีพ่อได้31พ่อได้30 350เอาสามตัวรถเต็มที่เลยเด้อ ให้ก้อนรถ
ให้ก้อนโลด
เออ350รถ
ร้านให้ไปบารมีหลวงปู่
เอาอีหลี
บารมีหลวงปู่ลูกหลานสิบ่ลืมเขาจะไปหาหลวงปู่เลย
ไปกับพ่อครูไปเด้อ
จ้า
พ่อครูรู้จักวัด
โอปะครู
แขนให้นะ
พ่อครูเฮาเนี่ย
พระครูประเสริฐนะครับท่าน
เออเพิ่นรู้จักหลวงปู่เพิ่น
สาธุ
ปู่เป็นพี่ชายเรา
อ๋อเป็น
เป็นพี่ชายพ่อประเสริฐ
อ๋อเป็นพี่ชายแท้ๆเลยบอกปู่
เออพี่ชายเราล่ะ
อ๋อครับ
ปู่พี่ชายเรา
เป็นพี่ชาย
ยะตสีกระหะตาปสีกระยะเตสกระโหเตสบระหะเดยตสีกระยะกระยะเราโชคดีก็นี่
นะ
เอาผักเลย
โชคดี
เอาผักกันหน่อยเด้อเสียเรื่อยเขาคนได้ติดตาม
สาธุให้ถือได้หลาย
ให้ถือหลายให้ซ่องด้วยออกรวดให้คนติดตามไม่หลายเด้อเสื้อเอา530
530
โอ้ยังก็
คุมทรัพย์พญานาคปู่ช่อง
350ลืมกลับเอาที่สามตัวเด้อ
350
ครับเอาเย่ผู้บอก
แรงก็สิรวย
เอาเรียกเงี้ย
แมลงแมลงแมลงสาม
มือแรงก็ให้83
83ตัวเดียว
เอาปูเคยมาเอาปัญหาเศร้าปูมาครั้งแรกปูก็สิเปลี่ยนรถเปลี่ยนหนึ่งบ่สิว่าขวัญนี่เนาะมาครั้งแรกเข้าใจยัง
ครับ
หลวงปู่มาครั้งแรกเด้นี่สุรินทร์
มาครั้งแรกที่เพิ่นให้
ปู่ทำให้แดดเป็นร่มก็ได้เลยเมื่อกี้นี้นะ
แม่น
เมื่อกี้แดดแดด
ตาเร็ว
ปู่ทันตาเร็วมากเมื่อกี้แดดแดดร้อนๆมันกับร่มเลยนะปู่ขอปู่อธิษฐานจิตขอปู่พญานาคบอกเมื่อกี้นี้
แม่ขอเพิ่นขอเพิ่นให้ช่วยบังไว้แล้ว
บัง
ขอเพิ่น
ขอเพิ่นซื้อเนาะ
ขอเพิ่นขอเพิ่น
ครับ
เบิกฟ้าจิตฟ้าให้ได้
เป็นคาถาเบิกฟ้าปิดฟ้านะ
มาร่วมบวงสรวง
แม่ผู้นั่งอยู่ผู้เดียว เห็นมันหล่ะนั่งอยู่ผู้เดียว
บ่ได้เข้าไปในพิธีกับ
อยู่ในพิธีล่ะคนยังไม่เห็น
ปู่บังไว้
อยู่กับสายลุงเนาะสายลุงบังบ่ท่านสายลุงปิดตา
เพราะว่าดวงจันทร์เป็นอะไรล่ะปู่เมื่อคืนนี่ที่ว่าปิดที่หายไปนิดนึงนะปู่ดวงจันทร์เป็นอะไรเมื่อคืนนี้นะครับ
อ้าว
เขาเรียกอะไรนะเมื่อคืนนี้
ปูใหญ่มันขึ้นมา
แม่นบ่
ปูใหญ่ขึ้น
ปู่ใหญ่ขึ้นมาก
คืนนี่บ่จ้ะ
ปูมันขึ้นมา
โอ้
เพิ่นมีจริงสินะความเสียลูกหลานนี่ความเชื่อส่วนตัวเนาะ
ความเชื่อส่วนตัว
แต่กับแฟนได้ละเมื่อคืน
นะ
เมื่อคืนนี่แม่น
มันไม่เคยมีเนาะนานมากไม่เคยมีแบบนี้ยากมาก
มันหายากที่เกิดแต่ละเทียมันหายากดิ
ครับ
ถ้ามีบารมีจริงไม่บ่ได้เห็นนี่ลูกหลานเนาะ
จ้ะ
บ่ได้เห็นดิก็ขึ้นมาจากน้ำโขงพุ่นเนาะ
ครับ
น้ำมาเนาะซอยลูกหลานเนาะเย็นเด้อลูกหลานเด้อ
ลมมาแล้ว
เสียทั้งสองทางแล้วบ่ปะ
ป้าปู่ขอบคุณปู่ครับ
เอาลูกหลานให้ลูกให้ติดตามช่องยังเกาะ
คุมทรัพย์พญานาคปู่
ให้ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาคอย่าลืมเด้อ
ครับ
350
ตัวขอบคุณปู่มากเลย สาธุ สาธุ
ลูกหลานเนาะ ให้กินบกจกบ่ลงเด้อ ผู้ที่ตามช่องเด้อ
จ้ะ
เอา สาธุลูกหลาน
ใครติดตามขอให้รวยเนาะ สาธุ
รวยๆ รวยๆ ทรัพย์เต็มกระเป๋าทุกผู้ทุกคนเด้อ
จ้ะ เลขปู่คำตาท่านให้นะครับ ท่านให้
หลายครั้งแล้ว
380 นะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศวันนี้ 83 ตัวเดียว วิ่ง 8 นะครับ วันนี้วิ่ง 8 นะครับ ใครไปเที่ยวต่างประเทศวิ่ง 8 นะครับ 8 หรือ 83 นะครับ ท่านให้ประมาณนี้นะครับ วันนี้นะครับ แต่เลข
โดยเฉพาะในส่วนเกี่ยว
เลขลอตเตอรี่นะครับ ก็อย่าลืม 380 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปตามด้วยนะครับ FC ครับ
คนเก่าคนแก่เป็นผู้มีประสบการณ์มามาก ท่านรู้ ท่านอาบน้ำร้อนมาก่อน การเชื่อโบราณไว้บ้างก็ยังดี อะไรดีๆ ให้เราอยู่ ท่านให้ลายถ่ายรอยเอาไว้ ให้พวกเราได้ดำเนินเดินตาม คนเก่าคนแก่เป็นผู้มีประสบการณ์มามาก ท่านรู้ ท่านอาบน้ำร้อนมาก่อน การเชื่อโบราณไว้บ้างก็ยังดี อะไรดีๆ ให้เราอยู่ ท่านให้ลายถ่ายรอยเอาไว้ ให้พวกเราได้ดำเนินเดินตาม
แม่หนูเพียร รัตนาโก คุณแม่จันทร์ ธรรมครู 70,000 คุณแม่โสรยา ใจทอง จากระยอง 3,920 บาท คณะคุณแม่ทองสังจากชลบุรี 12,800 บาท คุณพ่อองอาจ คุณแม่โอนอ่อน เสืออิน คุณรุจิกา คุณชวีวรรณ 14,600 บาท
กำหนดการให้โยมได้ทราบ โยมท่านไหนที่สะดวกเดินทางกลับก่อน เพราะมีภาระก็สามารถกลับก่อนได้ ส่วนโยมท่านไหนที่จะร่วมอยู่ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์อันเป็นมงคลอีกพิธีหนึ่งก็คืองานทำบุญอายุมงคล กำหนดการก็จะเริ่มในเวลา 13 นาฬิกา ก็จะประกอบพิธีเถราภิเษก เถราภิเษกหรือว่าหดสรง งานทำบุญอายุมงคล 31 ปี ก็จะได้สรงน้ำเถราภิเษกโดยท่านอาจารย์ยุทธพงศ์ ธรรมธโร จากวัดโพธิ์ศรีธาตุ หลังจากนั้นคณะเจ้าภาพก็คือโยมแม่อนงศักดิ์นั่นจากประเทศเดนมาร์ก ตัวแทนท่านได้เข้าถวายกองหดสรงผ้าไตร หลังจากนั้นคณะเจ้าภาพผู้มีรายชื่อที่จะเข้าถวายหลาบเงินหลาบคำนะโยมนะ อาตมาภาพหดสรงครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 จะเป็นงาท่านก็เลยต้องใช้หลาบคำ หลาบเงินหลาบคำหลายหลาบนะโยมนะ ฉะนั้น ก็จะให้เจ้าภาพที่ได้แจ้งความประสงค์ ได้เข้าถวายหลาบเงินหลาบคำ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีเถราภิเษกหดสรง อ่านสุพรรณบัฏ แล้วก็หลังจากนั้นจะมีการมอบทุนการศึกษา 100 ทุนให้กับนักเรียนนะ แล้วก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญ ผูกข้อต่อแขน รับของที่ระลึก และ 33,333 ตัว นี่แจ้งกำหนดการให้โยมได้รับทราบไว้เพียงแค่นี้นะ